นี่ครับนี่ผมเจอปัญหาแล้ว เห็นไหมครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับก็พบกับผมช่างแบงค์ DIY เช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมมีทริปและเทคนิคดีๆในการ ติดฟิล์มครับโทรศัพท์ด้วยตัวเองนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ไม่อยากไปร้านนะครับหรืออยากประหยัดเงินในกระเป๋านะครับหรือในส่วนตัวของผมนะครับผมใช้โทรศัพท์เสี่ยวมี่นะครับซึ่งในโคราชไม่มีฟิล์มขายเลยครับต้องสั่งจากทางที่อื่นเท่านั้นนะครับก็เลยต้องติดเองนะครับด้วยความจำเป็นเลยต้องติดเองนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็จะมีทริปและเทคนิคดีๆ ในการติดฟิล์มมาฝากเพื่อนๆนะครับจะเป็นยังไงรบกวนติดตามรับชมได้เลยนะครับโอเคครับอุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มี โทรศัพท์ที่เราจะติดนะครับของผมเนี่ยแตกร้าว เห็นไหมฮะแล้วเรามาแกะอันเก่าออกเลยนะครับแกะโดยใช้เทปใสนี่แหละครับนี่เทปใสอันดับแรกนะครับ ใช้แกะฟิล์มเก่า นะครับ ด้านไหนก็ได้ครับ ติดไปอย่างนี้เลย นะครับ ลอกออกเลยครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับเทปใสข้อดีของมันคือ ลอกฟิล์มเก่าได้นะครับนี่แล้วก็ใช้เก็บฝุ่นนะครับ โอเคตอนนี้ยังไม่เก็บนะเพราะว่าพอลอกฟิล์มเก่าเสร็จปุ๊บฝุ่นมันยังไม่มีนะเดี๋ยวเรามาแกะฟิล์มใหม่กันดูนะครับว่าข้างในมันมีผ้าชามัวแถมมาให้หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ นี่ผมเจอ2อันแล้ว เซตที่1นะครับน่าจะเป็น screen cleaning นะครับทำความสะอาด นะครับนี่ในฟิล์มกระจกนะครับมันจะแถมมาให้เลยนะครับเป็นตัวนี้ นะครับเช็ดเพื่อทำความสะอาดขั้นแรก ผมจะติดแห้งเลยนะครับไม่ใช้น้ำยาใดๆทั้งสิ้นนะครับบางร้านนะ เขาใช้ไอเนี้ยน้ำยาอะไรนะ ที่มันเป็นกระปุกสีฟ้าๆนะครับ แล้วทาให้แบบหนาเลยนะหนาเสร็จแล้วก็แปะลงไปแล้วคิดดูว่า พอมันอยู่ไปนานๆอ่ะ ตอนผมแกะฟิล์มลูกค้าออกมาสมัยก่อนผมติดให้ลูกค้าผมนะครับ แกะฟิล์มลูกค้าออกมาเนี่ยโอ้โห เป็นเมือกๆเลยครับนะครับ บางทีแบบถ้ามันร้อนมากอ่ะเราคุยแล้วโทรศัพท์มันร้อนครับ น้ำเมือกมันไหลเข้าลำโพงไหลเข้าโอ้ย น่าเกลียดนะครับแต่สู้ติดแห้งไม่ได้ครับผมนี่นะผมจะติดแห้งให้ดู สำคัญที่สุดคือความสะอาดนะครับ เช็ดให้หมดนะครับตรงไหนที่ฟิล์มมันจะลงถึง คราวนี้เราก็มาดูนะครับมาวัดฟิล์มดูว่าฟิล์มเราจะอยู่ในลักษณะไหนนะครับนี่นะครับ black ก็คือด้านหลังนะครับ BACK back ด้านหลังก็คือว่าลอกในส่วนของ back ในส่วนที่ไม่มีสติกเกอร์คือส่วนของ front นะครับคือด้านหน้านะครับ ซึ่งเราก็เล็ง เห็นไหมดูตามรูนะครับ นี่มันจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับก็ตรงรุ่นมันเลยฮะ โอเค เรารู้แล้วว่าเราจะเล็งยังไงนะครับ ตอนนี้เล็งได้เลยครับเล็งอย่างเดียวนะครับอีกอย่างหนึ่งนี่ครับเจ้าเทปใสเนี่ยไว้ทำอะไรเอาไว้ดูดขี้ฝุ่นครับ มองดูนะฮะค่อยๆมองนะครับทำเป็นอย่างนี้ครับทำเป็นวงกลมอย่างนี้ นะครับแล้วก็จับอย่างนี้ครับจับอย่างนี้ แล้วเราดูดที่ฝุ่นอย่างนี้ครับเนี่ยตรงไหนมีเม็ดฝุ่นเนี่ย ถ้ามองดีจะเห็นนะครับเนี่ยดูดอย่างนี้เลยครับ นี่เห็นไหมฮะ ซึ่งหน้าจอเราสะอาดแล้วนะครับคราบกาวก็ไม่มีไปติดแน่นอน เราดูดแค่เม็ดฝุ่นออก นะครับเม็ดฝุ่นมันจะเกิดไฟฟ้าสถิตนะมันมีแน่นอนฝุ่นครับฟิล์มกระจกแกะออกหมดเลยครับโอเคแล้วผมจะเล็งให้ดูนะครับ นี่ครับนี่ผมเจอปัญหาแล้ว เห็นไหมครับแป๊บเดียวมาแล้วมาติดด้านล่างนะครับ เป็นเศษอะไรไม่รู้วิธีเอาออกครับนี่เหมือนเดิมครับนี่ เทปใสครับ หงายขึ้นแล้วอันนี้ไปแตะครับเห็นไหมออกแล้ว โอเคมาติดได้เลยครับนี่นะครับใช้นิ้วชี้กดไว้นะครับฟิล์มกระจกติดง่ายครับยันไว้แล้วเราก็เล็งในส่วนท้ายส่วนหัวเราได้แล้วนะครับในส่วนท้ายเล็งแล้วก็วางลงครับปื๊ดไปแล้วครับแม่นไหมถ้าแม่นจะไม่เกิดฟองอากาศใดๆทั้งสิ้นนะครับโอ้อันนี้ไม่แม่นนะครับเพราะว่าเหลือฟองอากาศด้านนี้เห็นไหมเจอปัญหาแล้วนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆขยับนี่ขยับนะครับไปทางขวานะครับได้นะคือตอนแรกผมติดเยื้องมาทางด้านนี้นะครับทางนี้เหลือเนาะก็ขยับได้ครับคือมันยังไม่ทันเรายังไม่ทันได้ถูให้มันสนิทคราวนี้ฟองอากาศตรงกลางไม่ต้องกลัวนะครับบีบไปเลยครับนี่นะฮะไล่ไปเลยครับไล่ไปเลยครับ ปึ๊บออกแล้วเนี่ยครับในส่วนนี้เราสามารถเป็นไงบ้างครับดูรูกล้องนะเยื้องๆนิดนึงนะครับ นี่ถือว่าได้แล้วครับเสร็จจบโอเค perfect ครับถ้าเป็นฟิล์มอ่อนนะครับไม่ใช่ฟิล์มกระจกนะถ้าติดเสร็จแล้วมีเกิดมีขี้ฝุ่นเป็นวงเป็นวงนะครับให้ใช้เทปใสนะครับแตะอย่างนี้นะครับคาไว้ตรงมุมไหนก็ได้นะครับที่ใกล้ๆวงนะครับแล้วก็เปิดขึ้นนะครับแล้วก็ให้หงายด้านกาวขึ้นนะครับอย่างนี้นะครับพอเปิดขึ้นแล้วก็สอดไปด้านล่างนะครับแล้วก็แตะลงเพื่อดูดฝุ่นออกแตะลงเพื่อดูดฝุ่นออกแตะลงเพื่อดูดฝุ่นออกหรือถ้าฝุ่นมันอยู่ด้านบนหรืออยู่ด้านล่างเราก็กลับด้านเหนียวนี่ลงก็ได้นะครับไล่ไปจนหมดนะครับนี่คือวิธีแก้ไขนะครับในส่วนของการติด ที่มีขี้ฝุ่น เข้าไปปนนะครับโอเคครับเรียบร้อยครับสวยงามครับ
เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆครับง่ายไหมครับถ้าเพื่อนๆชอบใจคลิปนี้นะครับรบกวนกดไลค์ ให้ช่างแบงค์กดแชร์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับเพื่อนๆท่านใดเข้ามาใหม่นะครับรบกวนกด Subscriber ฝั่งนี้นะครับให้ช่างแบงค์ด้วยครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับรบกวน กดติดตามและรอรับชมได้เลยนะครับสวัสดีครับ